สวัสดีค่ะทุกท่านคะพบกันที่นี่ Saraburi Onsite กับหนึ่งนงนภัสกองธรรมนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งสาธารณะค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บขสสระบุรีมาเกาะติดสถานการณ์กับรถเมล์ติดแอร์ขยายเส้นทาง 2 EP แรกนำเสนอกันไปแล้วนะคะ กับรถสาย 9 ที่วิ่งรอบเมืองให้บริการกับประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางนะคะ สัปดาห์นี้ EP ที่ 3 แล้วนะคะ เราได้ทำการเปิดตัวรถเมล์สายใหม่ สายสระบุรีหนองแคไปเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีกระแสตอบรับจากเด็กๆ เยาวชนและประชาชนที่ใช้บริการดีทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาไปดูค่ะว่ารถขยายเส้นทางที่ไปพื้นที่ของอำเภอหนองแคนั้นบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ประชาชนชอบแค่ไหน และที่สำคัญนะคะ รถสายนี้เขาวิ่งผ่านพื้นที่ไหนบ้าง ค่าบริการเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ก็สบายด้วยเพราะว่าไม่เคยเห็นรถแบบนี้มาเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่รถธรรมดาไม่มีแอร์เย็นๆแบบนี้ เวลาเลิกเรียนเหนื่อยๆมาก็อยากจะตากแอร์เย็นๆค่ะ ก็อยากจะให้มีเพิ่มค่ะ เพราะว่าสายนี้คนกลับเยอะมากค่ะ ก็ต้องเบียดกันถ้าไม่มีรถคันนี้ก็จะนั่งรถแค่รถสองแถวธรรมดาค่ะ รถพระฉายที่ไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วก็คนจะเบียดกันเยอะมากค่ะ แล้วก็จะเหนื่อยกว่าเดิมด้วยเพราะว่าต้องยืนค่ะ
เรารู้ว่ามีรถคันนี้ใช่ไหมครับ ปกติคือพวกเราจะเป็นคนที่ขึ้นรถตู้ไม่ก็มินิบัส พวกผมสองคนเคยขึ้น 99 มาก่อนซึ่งจะรู้ว่ามันเบียดมากเขาต้องเอาคนให้เต็มแล้วรอผมแล้วก็ต้องกลับเย็น5 โมงเย็นซึ่ง
ตอนนี้มีรถ
พวกผมอยากกลับบ้านเร็ว
ทุกครึ่งชั่วโมงแล้วก็แบบ สะดวก ที่จะกลับบ้านเร็วมากขึ้นนะคะ
แถมราคาก็ถูกพอๆกับ 99 แล้วก็ถูกกับรถตู้ตั้งเกือบครึ่งหนึ่งด้วยครับ
ใช่ ใช่
ใช่ครับแล้วรถตู้บางทีเขาให้เบียดเบียดกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่
แล้วก็เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบคนเมามาเขาเรียกว่ามาอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุกคามประมาณคุกคามอะไร
มาหาเรื่องบนรถตู้คุกคามอย่างนี้ครับก็เลยไม่ค่อยอยากขึ้นรถตู้แต่ว่าไม่มีมันต้องจำใจไปอะไรอย่างเงี้ยครับ พอมีรถอย่างนี้ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นครับ
ปลอดภัยนะ
ใช่
กระแสเสียงเด็กๆ อยากให้มีรถแบบนี้เพิ่มกี่สายบ้างอะ
ก็อยากให้มีเพิ่มไปถึงพวก ทุกสายเลยครับเพราะว่าเด็กต้องการที่จะกลับบ้านครับแล้วพอรออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สะดวกความปลอดภัยของเด็กก็ไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยมี
มาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรก
จ้ะ
เพิ่งมาครั้งแรกใครเป็นคนบอกคะว่ามีรถหนองแค
ก็นั่งรอตรงเนี้ย ตรง อะไรล่ะเขาเรียกอะไร
บขส
บขสเนี่ยแหละ
แล้วเขาบอกใช่ไหมคะว่ามีไปลงระบาย10ด้วย
คนขับรถบอ
บอกว่า
กว่ารถวิ่งไปถึงโรงเรียนนั่นน่ะ
สารพัดช่าง
จ้ะ
แต่ป้าจุดของป้าคือลงระบาย10มันใกล้กันไหม
ไม่ วันนี้เขาบอกว่าถ้าไปส่งนักเรียนก็จะถึงเวลาเนี้ย
อ๋อเหรอ
ป้าจะลงไปถึงนู่นน่ะวัดลำบัวนู่นน่ะ
ว้าวสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
ถ้าเทียบกับนั่งมอไซค์30 บาทกับนั่งรถแอร์25 บาทเอาไหน
ถ้ามีรถนี้ก็วิ่งก็นั่งรถนี่แหละค่ะ
ปลอดภัยดีใช่ไหม
จ้ะ
อยากให้มีไปทุกสายทั่วเมืองสระบุรีเลยไหม
มีก็ดีค่ะ
ครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างอะ
ก็บรรยากาศดี คนขับก็พูดจาดี ตลกดี
เออตลกดีชอบใช่ไหม
เออ
ใช่
ถือว่าโอเคไหมแอร์เย็นดีไหม
เย็นดีค่ะ
อ่าฮะอยากให้มีสายรถแบบนี้เยอะๆไหม
ก็อยากให้มีตลอด เพราะว่านั่งรถตู้แล้วเขาไม่จอด ต้องตีซื้อตั๋วเต็ม100
เอาละค่ะฟังเสียงจากประชาชนผู้ใช้รถโดยสารสาธารณะสายสระบุรีหนองแคหนองแคสระบุรีไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูตารางเวลาเดินรถกันค่ะสำหรับรถสตาร์ทออกจากสระบุรีนะคะไปยังหนองแคภาคเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา 6:30 น.ภาคบ่ายบ่าย 2:30 น.ค่ะส่วน รถที่ออกจากหนองแคมาสระบุรีก็จะเริ่มภาคเช้า 5:30 น.ช่วงบ่ายจะเป็นบ่าย 2 โมงนะคะเส้นทางการให้บริการค่ะเดินทางจากบขส.สระบุรีไปยังบ้านหนองยาวบ้านเขาลาดหินกองวัดใหญ่วันนาตลาดหนองแคไปจดที่วิทยาลัยการอาชีพหนองแคค่ะ สำหรับอัตราค่าโดยสารรถสมาร์ทบัสนะคะจะเริ่มตั้งแต่14 บาท 15 บาท 17 บาท 20 บาท 24 บาท 25 บาท และ 30 บาทตามระยะทางค่ะ และสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลการเดินทางนะคะโดยสแกน QR Code ไปที่ www.bussalaburi.com ค่ะติดตามตำแหน่งรถทางสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชัน Via Bus ด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1584 สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะได้ฟังเสียงจากประชาชนที่นั่งรถติดแอร์ของสายสระบุรีหนองแคกันแล้วใช่ไหมคะโอ้ตอนนี้อยู่บนรถค่ะก็ค่อนข้างจะโคลนเคลนนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะบรรยากาศดีๆที่นี่ค่ะรถสายสระบุรีหนองแคนะคะเห็นประชาชนที่นั่งอยู่ข้างหลังค่ะทุกคน happy ไหมคะโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ happy ไหม Happy นะ happy แล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ ประชาชนที่ชมอยู่นะคะ ท่านจะเดินทางไปหนองแคค่ะ ตอนนี้เรามีสายรถหนองแคมี 4-5 คันแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะเปิดให้บริการวิ่งกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลย ส่วนสายรถอย่างที่บอกไปในคลิปใน EP 3 นะคะ ว่าเรามีสายรถวิ่งไปเส้นทางไหนบ้าง ในพื้นที่ของสระบุรีหนองแคและไปจอดจุดไหน ระยะทางเท่าไหร่และที่สำคัญนะคะ ท่านสามารถที่จะมาใช้บริการได้ทุกๆวันด้วย เพราะรถมีเยอะมากค่ะ วันนี้ลากันไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ